ภาพยนตร์จีน
ครับ
นะครับมานำเสนอมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์
อืม
วงการฉ้อฉล
ครับ
แล้วก็เรื่องของอันนี้ด้วยการค้าอวัยวะในตลาดมืด
โอ้โห
รวมถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
ซึ่งส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมากเลย
อืม ครับ
นะครับแต่ทีนี้นะครับคือพอมันเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยขึ้นเนี่ยมันรอไม่ได้ไงมันช้าไม่ได้มันต้องรีบเลย
ต้องรีบเลย ครับ
นะครับเรื่องนี้ทางท่านพวงเพชรชุลละเอียดนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับก็ได้ไปหารือกับนายหานจื้อเฉียงนะครับท่านเป็นเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย ว่าเรื่องนี้ พอไปตรวจสอบปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้มาถ่ายทำในไทยนะครับพี่ต้น
อ๋อ
แต่ว่ามันมีฉากที่พูดถึงภาษาไทย
อ๋อ
แล้วเขาเข้าใจผิดใครจะไปรู้ใช่ไหมเพราะว่าฉากมันก็เซตกันได้ก็นึกว่าอ๋อเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในไทย
คนดูเข้าใจผิด ครับ ใช่ ครับ
นักท่องเที่ยวจีนที่กำลังจะมาไทยก็กังวลไง
บางส่วนกังวลครับ
บางส่วน ว่าเอ๊ะถ้าเกิดมาแล้วมันจะเจอเหตุการณ์อย่างในหนังไหม
อืม
ท่านก็เลยไปหารือกับท่านทูตจีนบอกว่าให้ช่วยสื่อสารกับคนจีนหน่อย
ครับ ครับ
แล้วท่านทูตจีนก็บอกว่าจากที่ท่านได้สัมผัสกับคนไทยเนี่ย
อืม
ด้วยความที่มีความสัมพันธ์อันดีกันมายาวนานไทยจีนเนี่ยนะ
ครับ
เมืองไทยเป็นเมืองที่น่าเที่ยว
อืม
ทั้งศิลปะวัฒนธรรมศาสนาวัดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ดีทั้งหมด
อืม
นะครับและการที่จะมาเกิดเรื่องอย่างเงี้ยในหนังเนี่ยมันไม่มี
อืม
นะครับและท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนจีนเนี่ย ก็ยังคงมาท่องเที่ยวเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง
ครับ
และท่านก็อยากจะให้คนไทยไปเที่ยวเมืองจีนด้วยเหมือนกัน
อ่าเชื่อมโยงกันเนี่ยผมไม่อยากไปเที่ยวเดี๋ยวมีโอกาส
ครับ โอ้แต่ละที่นะคือภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับโลกเนี่ยถ่ายทำที่จีนสุดยอด
ต้องไปเที่ยว สวยๆเยอะ ใช่ โอ้โห มรดกโลกธรรมชาตินะประเทศจีนเนี่ย
ครับ
ผมต้องไปให้ได้
แต่ในมุมมองที่ดีของเมืองไทยก็ไม่น้อยเลย
โอ้โหคือดีคนละอย่าง
ใช่
อ่า
ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเพราะว่าเมืองไทยเนี่ยรัฐบาลยืนยันแล้วว่ามีมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเต็มที่เลย
ครับ ครับ
แล้วก็ข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยมีการประสานงานกันตลอดนะระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลจีน
ครับ อืม
เขามีกลุ่มสื่อแห่งชาติจีนหรือว่า China Media Group เนี่ยที่มีการลงนามความร่วมมืออย่างเป็นทางการไปแล้วกับกรมประชาสัมพันธ์ไปด้วย
ครับ โอ้ใช่ใช่
มั่นใจได้เลย
ครับ ก็จะช่วยกันสื่อสาร
ครับ
ทั้งสื่อทางการของเขา
ครับ
นะครับสื่อหลักรวมถึงสื่อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์คนดังๆเนี่ยมาช่วยประชาสัมพันธ์ว่าในหนังเนี่ยมันไม่ใช่ที่เมืองไทยแล้วก็มันเป็นพล็อตเรื่องในหนังไอ้เรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ อืม ครับ อ่าใช่
ก็จะช่วย สร้างความสบายใจให้กับชาวจีนบางส่วนที่อาจจะกังวลใจ
ครับ เพราะท่านก็บอกว่ายังไงเมืองไทยก็ยังคงเป็นหมุดหมายสำคัญแรกๆเลยของนักท่องเที่ยวจีนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว
ครับ อ๋อ